โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ นี่นะครับเจ้าบอร์ดตัวนี้ครับ ไอ้บอร์ดตัวนี้ครับมันก็อาศัยสัญญาณความถี่ต่ำนะครับของสัญญาณโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มันเป็น สัญญาณของคลื่น AIS นะครับ ตัวนี้มันจะแตกต่างจาก ESP8266 นะครับ ตัวนั้นมันจะต้องอาศัยสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อรับส่งข้อมูลนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเลย ตัวนี้จะอาศัยสัญญาณโทรศัพท์คลื่นความถี่ต่ำนะครับ จะสามารถส่งสัญญาณได้ไกลเจ้าตัวนี้ครับ นี่ NB IoT ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ เชื่อมต่อกับบอร์ด Arduino Uno นะครับ ก็ สิ่งที่ต้องมีนะครับตัวนี้ นี่ บอร์ดตัวนี้ แล้วก็บอร์ด Arduino ตัวนี้นะครับ นี่ จากที่ผมได้คุยกับทางทีมของ Magellan Platform ครับเขาบอกว่าถ้าใช้ไอ้บอร์ดตัวนี้ครับ Arduino Uno เนี่ย มันจะไม่สามารถรับข้อมูลได้นะครับ ก็คือมันจะไม่สามารถทำ downlink ได้ครับ มันจะ ทำได้แค่ uplink นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทั้ง 2 วิธีเลยก็คือเชื่อมต่อกับบอร์ด Arduino สำหรับการ ส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียว แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือทั้งรับแล้วก็ส่งข้อมูลโดยผ่าน NB IoT Shield ตัวนี้กับบอร์ดArduino Mega นะครับ ตัวนั้นจะสามารถรับส่งข้อมูลได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใช้งานเจ้าบอร์ด NB IoT Shield ของ AIS ผ่านแพลตฟอร์ม Magellan เนี่ย มันจะสามารถรับส่งข้อมูล ไปยังเซิร์ฟเวอร์ได้หรือเปล่า เราสามารถส่งคำสั่งผ่านตัวแพลตฟอร์มได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลย โอเค ไป โอเค ขั้นแรกเราก็เปิด Arduino ขึ้นมานะครับ เปิด Arduino ขึ้นมา ไอ้เจ้า บอร์ด Arduino Uno นะครับ ที่ตัว library ที่ใช้เชื่อมต่อกับตัว NB IoT Shield ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ ต้องใช้Magellan BC95 Lite นะครับ จะไม่สามารถใช้ Magellan BC95 ปกติได้ <coughs> ตัวนี้เราก็ไปที่Manage Library นะครับ เราก็โหลด Library Magellan นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ ต้องโหลดตัว Magellan BC95 Lite นะครับ ตัวนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับบอร์ด Arduino Uno ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งครับ ตัวนี้ผมติดตั้งไปแล้ว แล้วทีนี้เราก็มาเรียกใช้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมเข้าระบบ Magellan ไว้ก่อน ทีนี้เรามาเรียกใช้ตัว library ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือนี่ครับ Magellan BC95 Lite นะครับ แล้วก็เราจะทดลองเชื่อมต่อโดยการ report data ขึ้นไปนะครับ โดยส่ง Data ขึ้นไปเป็น JSON format นะครับ นี่เลือกเลย โอเค ทีนี้ประกอบตัวบอร์ด NB-IoT Shield ของ AS นะครับ ประกอบเข้าไปกับ Arduino ครับ นี่จะได้ลักษณะนี้นะครับนี่ แล้วก็เสียบคอมนะครับ โอเค เสียบคอมพิวเตอร์ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็เราก็ไปเลือกไอตัวพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ เลือกบอร์ดก่อนเป็น Arduino Uno นะครับ แล้วก็เลือกพอร์ต COM3 นะครับ เป็น Arduino แล้วทีนี้ <coughs> เราก็มาดูโค้ดกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เรียกใช้ library Magellan BC95 Lite นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มันจะ payload ขึ้นไปเป็นข้อความนะครับ ขึ้นไปเป็น string นะครับ ขึ้นไปบน string แล้วก็ในรูปแบบของ JSON format นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราส่งขึ้นไปนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิ ค่าอุณหภูมิ แล้วก็ค่าความชื้นนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวเลขที่ส่งขึ้นไปก็คือ random 0ถึง100นะครับ random 0ถึง100ส่งข้อมูลขึ้นไป ในที่นี้นะครับ ในที่เนี้ยไอ้ library ตัวเนี้ยที่เราจะส่งข้อมูลขึ้นไปเนี่ยเราก็จะสามารถเพิ่ม library อื่นๆได้เข้าไปได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น library การวัดอุณหภูมิจริงๆนะครับ แล้วก็การวัดค่า pH การวัดความชื้นในดิน หรือว่าอื่นๆนะครับ เราสามารถเพิ่มเซ็นเซอร์เข้าไปได้เลย โดยเพิ่ม library ของอุปกรณ์นั้นๆเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่งค่าไปยังเซิร์ฟเวอร์ด้วย JSON format นะครับ ตัวนี้ นี่ ค่านี้นะครับเราจะส่งไป ก็คือเราจะบอกว่าเราส่ง temperature มาเนี่ย เท่ากับเท่านี้นะ ก็คือตัวเลข random จาก0ถึง100นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบอกว่า ก็จะส่ง report ขึ้นไป ส่ง payload ขึ้นไป ส่งข้อมูลขึ้นไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Magellan นะครับ ส่วน delay ตัวนี้เราก็ให้มัน delay สัก 1 วิแล้วกัน โอเค <coughs> ทีนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ นี่ตัวนี้พร้อมแล้ว เดี๋ยวผม กด compile นะครับ โอเค แล้วก็กดอัปโหลดครับ มันจะมีไฟตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมันตอนนี้กำลังอัปโหลดอยู่นะครับ นี่ done uploading นะครับ นี่จะมีไฟตรงนี้ ไฟกระพริบหมายความว่าบอร์ดตัวนี้ครับ <coughs> มันส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับ และทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเซิร์ฟเวอร์ของ Magellan นะครับ นี่ ก็ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็ไปสมัครกันนะครับ <coughs> ทีนี้ผมเอาตัวนี้ออกก่อน โอเค แล้วก็เรามาดูที่activity นะครับ log ก็คือข้อมูลที่มันส่งมา ตอนนี้มันส่งมาแล้วอ่ะผมลืมบอกไปในขั้นตอนนี้นะครับ เราต้อง create thing ก่อนนะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ครับ create thing แล้วก็ใส่พวกชื่อ thing นะครับ <coughs> แล้วก็ ICCID นะครับ แล้วก็หมายเลข IMEI นะครับ มันจะมาตรง มันจะอยู่ตรงกล่องหรือว่าอยู่ตรงท้ายข้างล่างตรงบอร์ดเนี่ยครับนี่เห็นไหมนี่ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ แค่นี้ครับ ก็ register ได้เลยครับ ทีนี้พอเรา register เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ thing ออกมาแบบนี้ครับ อันนี้ผมตั้งเป็นชื่อช่องผมแล้วกัน แล้วผมก็จะคลิกเข้าไป แล้วทีนี้ สมมุติว่ายังไม่มี ผมมุติว่าผมยังไม่ create sensor ขึ้นมานะครับ เนี่ย อันนี้ผมพยายามลบแล้วนะ <coughs> แต่ถ้ามันมีการส่งข้อมูลที่มันเป็น JSON format ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะ create sensor ให้เองเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนที่บอกว่าข้อมูลได้ถูกส่งมาเวลาเท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวเลขตรงนี้ temperature แล้วก็ความชื้นนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มเลข0ถึง100นะครับ ตัวนี้ <coughs> เนี่ยครับ เราก็จะได้ตัวนี้ออกมา นี่ เซนเซอร์ 2 ตัว วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงการใช้บอร์ด Arduino Uno คู่กับบอร์ด NB-IoT Shield ของ AIS นะครับเพื่อส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวนะครับ ส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียว เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ ผมจะมาแนะนำการใช้ NB-IoT Shield กับเจ้าตัวบอร์ด Arduino Mega นะครับ เพื่อส่งข้อมูลแล้วก็รับคำสั่งจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ